อาตมาภาพคือพระปลัดวัลลภ คุณวุฑโฒ เจ้าอาวาสวัดวังรีคีรีวันวนาราม ตำบลบ่อทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี งวดที่แล้วได้รับพระจากผอ.ฟ้า เพื่อไปสร้างอุโบสถกับศาลาการประเรียน ได้ปัจจัยหนึ่งล้านบาท อีกหนึ่งห้า ส่วนห้าแสนบาทสร้างอุโบสถ อีกห้าแสนบาทก็สร้างศาลาการประเรียน ได้ประสบได้ประสบความสำเร็จ ไปเกือบครึ่งนะโยมนะ ครึ่งได้คือ ได้ทนุบำรุงศาสนา ได้ก่อสร้างครั้งนี้ก็อาศัยศรัทธาของญาติโยมสาธุชน ที่มาช่วยกัน คนละเล็กละน้อย คือ พันหนึ่งมั่งสองพันสามพันมั่งแล้วแต่ กำลังศรัทธาของชาวบ้าน ก็อาตมาก็มอบพระสมเด็จให้หนึ่งองค์ หนึ่งพันบาทให้หนึ่งองค์ คือเป็นการที่ระลึก เป็นที่บูชาของญาติโยม คือ ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่ง ที่ผอ.ฟ้าท่านเมตตา แก่พุทธศาสนา ให้เดินก้าวหน้าไปได้ทุกวันนี้นะโยมนะ ส่วนกฐินของวัดอาตมาก็วันที่สิบ พฤศจิกาที่เดือนหน้า จะเป็นการทอด เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จ จะขอพระราชทานวิสุงคามเสมาต่อไป อีกทั้งศาลาการประเรียนจะไปเทพื้น เทพื้นจะตั้งเสาให้สำเร็จ ถ้ามีโอกาสญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาวรพุทธศาสนา ก็ไปร่วมกัน ทอดกฐิน เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถครั้งนี้ให้แล้วเสร็จนะเจริญพรเจริญเจริญศรัทธาเจริญพรสาธุชนทุกท่านนะเจริญพรอาตมาภาพขออนุโมทนา ในกุศลผลบุญที่ท่านผอ.ฟ้า ที่มีจิตศรัทธาในวรพุทธศาสนา ได้มอบพระสมเด็จเพื่อไปบูรณะปฏิสังขรณ์ไปสร้างวัด และคณะ ของผอ.ฟ้าที่ ช่วยกันสนับสนุนพุทธศาสนา ขอบุญกุศลครั้งนี้ ให้คุณโยมผอ.ฟ้าและ คณะของคุณโยมผอ.ฟ้า ให้พบแต่ความสุขความเจริญทำกิจการงานใด ไปภายภาคหน้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญขอเจริญพร